นะไม่เป็นไรท่านช่วยกันส่งต่อออกไปนะครับช่วยกันแชร์ไปให้ถึงคนที่เขามีนะเพื่อที่จะได้เอามาช่วยนะจากตอนแรกที่เราไม่มียางเลยแม้แต่เส้นเดียวได้พลัง FC ทุกคนมาช่วยยางล้นไปหมดนะครับแต่ดูจากไม่พอเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมวางแผนเพิ่มให้นะครับนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว3เรื่อง เรื่องของบล็อกยางแล้วก็พื้นเดี๋ยวผมคุยให้แล้วก็เดี๋ยวสรุปมาให้ เดี๋ยว กิจเอาเบอร์ของคุณครูไว้เรียบร้อยนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูที่วัดต่อจ้าขอบคุณมากนะสู้ๆนะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าไป โอเค ไปยังมีอีกหลายที่เมื่อกี้เดี๋ยวกลับต้องกลับไปรับของที่ฐานปืนใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าของมา ลงแล้ว นะครับไปเดี๋ยวไปลุยวัดหลวงพ่อเดี๋ยวเชิญวัดครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหลุยตลอดเลย
ครับหลวงพ่อร้อนไหมเนี่ย
ชินแล้ว
ชินแล้ว หลวงพ่อน่ารักมากเลยหลวงพ่อทักมาช่วยเด็กๆด้วย
ห่วงเด็กๆเด็กน้อย
อ๋อตรงนี้ใกล้ ฝั่งนู้นเยอะไหมครับหลวงพ่อ
ใกล้
ใกล้ใช่ไหม
ใกล้
นี่ใกล้ปราสาทอะไรตรงนี้
ตัดตะเมือนมันมีปราสาทตะตุ้ยตะโตตะเมือนทม
ใกล้ตาเหมือนผมมาก
สามปราสาท
อ๋อ
ใกล้ตะเมือนทมมากเลย
ไปเดี๋ยวไปวัดเชิญนิมนต์หลวงพ่อครับเชิญครับเชิญครับ ไป ขาโดน เข่าขวาโดน เอ็มดูตรงเข่าขวามีปุ่ม เข่าขวาเอ็มมาโดนปุ่ม กิดดูปุ่มให้เอ็มดิสอนปุ่มดิ
อ๋อปุ่มเปิดประตู
ทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ครับยังทำหลายอย่างเดี๋ยวตอนนี้นะจะมีในส่วนของ เราอ่ะยังไปทำของปืนใหญ่ไปทำสะพานให้ทหารพรานทำห้องน้ำทำชุดเกราะให้ตชด.โอ้ทำไฟนะครับทำน้ำให้กับเจ้าหน้าที่ โอเค นะครับยังทำเยอะมากซื้อรองเท้าให้เจ้าหน้าที่โอ้ทำโคตรเยอะนะ ถ้าใครอยากจะช่วยผมช่วยไปกับผมท่านสามารถ นี่เลยครับ มูลนิธิบ้านฟ้า มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ นะครับบ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ท่านสามารถเข้าไปสนับสนุนได้เลยครับด้านในตรงบ้านฟ้าเนี่ยจะมีช่องทางในการสนับสนุนอยู่นะครับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ตอนนี้ ทำเยอะมากมีบังเกอร์อีกทุกคนรู้ไหมว่าทำบังเกอร์เนี่ยที่ชายแดนเนี่ย ทำเนี่ยมีงบเนี่ยผมว่าน่าจะมีเกือบล้านนะ ทำ30หลังหลังบังเกอร์เดิมเนี่ยเขาเป็นไม้ครับเขาเป็นไม้พอมันเป็นไม้เนี่ย เวลาลูกครกอ่ะมันจะบึ้มอยู่บนหลังคาใช่ไหมหลังคามันเป็นสังกะสีมันกันไม่ได้มันเป็นไม้นะครับนะบางอันก็เขาก็ฝืนๆเอาไอ้นี่ลงไปวางกระสอบทรายแต่จริงๆแล้วมันควรเป็นบังเกอร์ปูน บังเกอร์ปูนเนี่ยคือมันจะคงทนอยู่ได้หลายปี การที่ทำบังเกอร์ไม้เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณปีหนึ่งครับแล้วก็ต้องทำใหม่ทำใหม่อยู่อย่างเนี้ย นะลำบากแล้วก็ห้องน้ำทุกคนห้องน้ำเนี่ยนะ โหผมเห็นที่หนึ่งลำบากมากเลย ห้องน้ำเนี่ยอยู่กันประมาณ เกือบ100อ่ะ มีห้องน้ำอยู่มันห้องเดียว แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยแบบแย่งกันใช้อ่ะแล้วก็ต้องไปเข้าในป่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยลำบากผมรับทำห้องน้ำให้ทุกคนห้องน้ำไม่ได้ถูกนะ ห้องน้ำไม่ได้ถูกเพราะเราต้องทำระบบข้างล่างมันด้วย ตอนนี้เอาเฉพาะห้องน้ำเนี่ยที่ผม ห้องน้ำที่ทำเนี่ยออกค่าใช้จ่ายไปน่าจะเกิน 700,000 แล้วนะครับ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ทำเนี่ยหมดน่าจะเกินทะลุ 700,000 ห้องน้ำอย่างเดียวนะ ยังไม่รวมแท้งน้ำที่เราจะไปลงอีกประมาณ30จุด แท้งน้ำเนี่ย ถังหนึ่งประมาณ 6,000 7,000 ใช้ประมาณ 40 ถังมั้ง เยอะมากครับทุกคน วันนี้ถามว่าทำไมนักรบเราต้องอยู่แบบเฮ้ยอยู่ป่าแล้วทำไมทนลำบากได้วะ เขาถ้าเขาถอนออกมาปุ๊บ คือประเทศเนี่ย ไอ้ผู้รุกรานมันจะมายึดฐานที่เราอยู่ มันจะมายึดฐานที่เราอยู่ แล้วก็กินดินแดนเราไปเลยดื้อๆนะครับมันจะเป็นประเภทนี้หน้าหนานะครับแต่เราก็ต้องเนี่ยเขายอมลำบาก5วันออกมาเอาข้าวทีนึง5วันรู้ไหมทหารพรานออกมาเอาข้าวทีนึงอะที่ผมไปเจอ โคตรน่าสงสาร ใครอยากสนับสนุนครับพัฒนาชายแดนให้แข็งแกร่งไปกับผมท่านสามารถเข้ามาได้ที่นี่เลยครับ นี่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เพื่อที่จะ ให้ นะเพื่อที่จะให้ ไปสร้างชายแดนให้แข็งแกร่ง นะครับทำทั้งทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนผมไปมาโคตรครบผมบอกเลยใครแบบผมไปมาหลายฐานน่ะ นะ ใครแบบมาได้เลยผมพร้อมเลยนะครับพร้อมลุยแล้วก็น้องๆทหารนะทหารปืนใหญ่ผมก็ทำให้ น้องๆทหารตำรวจหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ท่านขอมา ท่านไม่ต้องห่วงว่าใครจะว่าท่าน ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของท่าน ทุกฝั่ง ทุกคน happy ทุกคน ไม่มีใครว่าเฮ้ยมึงอายเขาขายขี้หน้าไม่มีเลย ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับเขาบอกว่า วันนี้คนมาช่วยลูกน้องเขามันเป็นสิ่งที่ดีใช่งบมันมีประเทศชาติมีงบครับมีแต่เวลานี้สิ่งที่ผมทำคือมันเป็นการลัดขั้นตอนได้เร็วได้ของมีประสิทธิภาพทุกอย่างออกมา perfect ดีหมด นะครับเราไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยเวลานี้มันเป็นหน้าที่ใคร ถ้าเราไปตามระบบมันจะไม่ทัน ถ้าไปตามระบบมันจะไม่ทันทุกคน ไม่ทันแล้วก็อาจจะไม่เพียงพอด้วย นะเพราะว่าระบบมันใช้เวลาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้เวลา กันจอมพลังกับ FC ลัดขั้นตอน ได้ของไม่แพงแล้วของมีประสิทธิภาพ ทุกคนจำไว้นะ จำไว้นะนี่ อ้าว ใครที่อยากจะสนับสนุนนี่เลยครับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมถามนิดนึงใครสนับสนุนมาแล้วบ้าง ใครสนับสนุนมาแล้วบ้างคนละไม้คนละมือใครสนับสนุนมาแล้วบ้าง บอกผมหน่อยพิมพ์บอกผมที จะได้รู้ บอกอันนี้เมื่อเช้าสนับสนุนมาแล้วค่ะ นี่ ถูกไหมครับขอบคุณมาก สนับสนุนมาแล้วค่ะผมจัดมาแล้ว 1,000 โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่ช่วยไปด้วยกัน นะครับสนับสนุนแล้วค่ะ ช่วยไปแล้วครับสนับสนุนแล้วครับเมื่อกี้ขอบคุณมาก สนับสนุนแล้วครับนี่บอกจัดทุกวันวันละ200ค่ะขอบคุณครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเยี่ยมมาก ไป ตรงไหนอ่ะ ให้หลวงพ่อแนะนำ หลวงพ่อแกมาไง
หลวงพ่ออยู่ไหนแล้วไม่ทำ
ฮะ
จอดข้างนอกนะ
ขับรถมาหลวงพ่อที่รถจอดอยู่
จอดนอกวัด
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมไปเชิญ มา
อ๋อ
นิมนต์
นิมนต์หลวงพ่อ ตรงไหนเอ่ย แต่เขาทำตรงไหนยังไง ทำบังเกอร์เหรอ โอเค
หลวงพ่อเชิญเชิญเชิญนิมนต์นิมนต์
ตรงไหนครับหลวงพ่อที่หลวงพ่อจะทำ
ตรงนู้นหน้าวัดตรงหน้าวัด
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนั้นแหละตรงนี้
ไปเดี๋ยวให้หลวงพ่อนิมนต์เชิญพาเลยครับ อ๋อตรงนี้ใกล้ตาเมือนทมเหรอหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ตาเมือนคนเยอะไหมตอนนี้
เยอะเยอะ
เยอะเหรอ
เยอะทุกวันเลย
แล้วมีคนขึ้นไปส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนกัมพูชา
ไทยเมื่อวานกัมพูชามา400-500 คนนะ
เมื่อวานมา400-500เหรอ
ใช่
มาทีเดียวหรือว่าทยอยมา
มาที่เดียวเลย
มาทีเดียวเลยเหรอ
ใช่
มาทำอะไรหลวงพ่อ
แล้วก็น่าจะมา <laughs> น่าจะมาเที่ยวมาถ่าย
มาเที่ยวอ๋อถ่ายรูป
มาทำอะไรสักอย่างแหละ
ทำอะไรสักอย่างมีเล่นของไหมมีเล่นของ
มี
มี <laughs>
มีแต่ว่า ทหารเขาห้าม
อ๋อเขาห้าม
ใช่ใช่
เขาห้ามก็ดีแล้ว ตรงไหนครับหลวงพ่อ
นี่
อันนี้คืออะไรหลุมของหมู่บ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ช่วย
ผู้ใหญ่เหรอ ผู้ช่วยทำอะไร
โอ้พอดีมันตัดหญ้า ไปนี่หมด
หลุมหลบภัยทำให้ใคร
ทำเพื่อชาวบ้าน
ทำให้ชาวบ้านอยู่เหรอกี่คน
ก็ไม่รู้ว่าคนจะอยู่บ้านกี่คนถ้าเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กี่คน
อ๋อแล้วทำรองรับกี่คน
ตามปกติก็ได้อยู่ประมาณ10 กว่าคน
10 กว่าคน แล้วหมู่บ้านมีกี่คน
แต่ว่าทำหลายมุม
อ๋อทำหลายมุม
ครับ
ไล่ท่อนะ
ตรงนี้ตามบางทีก็อยู่ประมาณ10 กว่าคนได้ ให้อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะเพื่อดูแลให้ชุดชรบ
อ๋อ อ๋ออันนี้ท่อเมื่อปีไหนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขาเอามาให้
อ๋อเขาเพิ่งเอามาให้
ครับ
อ๋อมากัน หลุมหลบภัยเนี่ยเหรอ แล้วตรงนี้หลวงพ่ออยากได้ยางเหรอ
อยากได้ยางอยากได้ยาง
ยางโอเค
ผมก็อยากได้ยามกันนะว่า
อยากได้ยางเอามาลงตรงนี้เลย
ลงนี่แหละ
ยาง
ใช่ใช่เอามาลง
บอก FC อยู่ให้ FC ช่วยหายางให้ สักครู่เดี๋ยวผมโพสให้
อยากได้ยางมาลงตรงนี้แล้วก็ลงไอ้ศูนย์เด็ก
ศูนย์เด็ก
ใช่ใช่
แล้วต้องขุดไหม พี่
อันนี้แหละครับอันนี้ผมว่าจะขุดตรงนี้ครับขุดตรง
ขุดลงหรือขุด
ขุดให้ลงกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วปรับพื้นที่หน่อยแล้วก็จะเอา
อ๋อลงมาหน่อย
ท่อนี้ลงไปพอท่อลงเสร็จก็จะเอายางใส่ เอาดินขึ้นไป
แล้วของเดิมตรงนี้เป็นอะไร
อันนี้มันเป็นโอท็อป
189
อ๋อโอทอป
ขุดอันเก่ามาจากที่อื่นใช่ไหม
ครับ เขาไปขอเขาก็ได้มาให้มาอย่างนี้ผมก็เอาอย่างนี้เนาะรู้ทำไง
อ๋อ อ๋อได้ของเก่ามา
ครับ
เก่ามากจริงๆนี่ตั้งแต่ปี
เก่าเลย
30-40 ปี
มันก็ยังดีได้มาแบบ <laughs> ขอเขาเนาะเขาให้อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้
เก่ามากๆโอ้แต่เหล็ก30 ปี
แต่เหล็กมันดีแต่ว่าเหล็กมัน
เหล็กสมัยก่อนมันยุคก่อนแข็ง
แข็ง
ตาเหมือน ใกล้ๆ แล้วใช้ได้อยู่ไหมศูนย์โอท็อปตอนนี้
เอาตอนนี้ไม่ได้ใช้งานครับ แต่ว่า
อ๋อ
ไฟตัดทิ้งหมดแล้วเพราะยังไม่ได้ใช้
อ๋อตัดไฟทิ้ง
แต่ก่อนใช้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจแถวพวกเขา ทำเกษตรทำอะไรกันเอาไปเข้าไปตลาด
แถวนี้ปลูกอะไร
ส่วนมากจะปลูกมันปลูกพริกปลูกอะไรต่างๆ
อ๋อปลูกมัน พอมันไม่เข้ามาจากฝั่งนู้นราคาขึ้นไหม
ข้างไหนครับ
มันอ่ะ
ส่วนมากเกษตรก็ทำอยู่แต่เพราะแถวเขตนี้นะครับ
อ๋อแถวนี้ โอเครับยาง เดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวหายางมาให้ ใช้เยอะไหม
ก็ คงจะเยอะอยู่ครับ
ผู้ช่วยประมาณเท่าไหร่
ของผมคิดว่าถ้าเอาอ้อมตัวนี้ก็ประมาณ50ได้
50 เส้นโอ้โหถ้าไม่เยอะผมไม่เรียกว่าเยอะ
ไม่เพราะมันเอาดันหน้า
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เกินอ่ะ
แล้วก็ข้างแล้วก็ ข้างบนผมก็เอาดินใส่
อ๋อ
ผมว่าเกิน
50เหรอไม่ได้
อันเนี้ยบล็อกสองบล็อกนี้ผมว่า สองแถวละแถวละห้าแล้วเป็น10ละ
อืม
อันนี้คือผมจะใส่ข้างๆเนาะตัวนี้ใส่ปุ๊บตัวนี้
อ๋อค่าแต่งข้าง
ผมจะเอากระสอบ ใส่อ๋อ
อื
ตัวนี้จะเอา
ม
แบบใส่ข้างอ่ะ
เข้าใจอยู่
แต่ถ้าจะใส่มันเต็มจริงๆมันเป็นร้อยอ่ะ
ถ้ามีเยอะก็สัก100
ครับ
ได้โอ้โห100ไม่ปัญหาแล้วมาทีเดียว
ถ้าได้ข้างบนมาก็คือเป็นร้อยอ่ะครับ
เดี๋ยวมาทีเดียว
ถ้าใส่ข้างบนดีด้วยนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันต้องใส่ห่างระยะกันไม่ได้
FC
อืม
ใส่แล้วก็ซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไป
รับทราบ แค่จุดเดียวเหรอหลวงพ่อ จุดเดียวใช่ไหม
เดียว
จุดเดียว
ก็มีชาวบ้านอยู่ที่ยังไม่มีด้วย
ยังไม่มีเอาเดี๋ยวผมลองขึ้นมาให้
ก็ลงที่นี่จุดเดียว
เดี๋ยวมันคือเวลามันขึ้นมามันก็ขึ้นมาคันรถหนึ่งอ่ะ ก็เอามาตามคันรถหนึ่งแล้วกัน
มาลงตรงนี้ กับศูนย์เด็ก
ลงตรงนี้แล้วกระจายไปศูนย์เด็กหรือลงศูนย์เด็กแล้วกระจายมาตรงนี้หลวงพ่อ
ลงตรงนี้ก็ได้มันกว้างรถมันจะ
โอเค
แต่ศูนย์นั้นเป็นศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เด็กมันแคบ ลงตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเอากระจายเอาไปที่ศูนย์เด็ก
โอเค
อะไรครับ
จ้า มาเลยครับยินดีครับ กลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อนจ้า
เอ้ย
<laughs>
พี่ระวังเนี่ย
ระวังใบมีดครับ ใบมีดเลย ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยจ้า
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ผมขอสภาพด้วยครับ
มาเลยครับมาช่วยมาเลยมาเลยยินดีครับ
อันนี้เดี๋ยว
มาถ่ายให้
มาผมจ่ายให้
อันนี้ครับ
เขาจอดรถรอเลย
หนึ่งสองสามครับ ลุงมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ได้ มี
ครับ
โอเคขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าไประวังรถ ไปทางข้ามกลับ
อ๋อไม่ใช่เน็ตไม่มีอยู่แล้วข้างบน
สวัสดีครับสวัสดีครับขาดอะไรไหมตรงนี้
ตรงนี้ก็มีส่วนหลังช่วยเยอะอยู่ครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหม รับทราบ
ตอนนี้เข้มแข็งมากครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยชื่นชมนะชื่นชมนะขอบคุณทุกคน
ทางปลอดภัยนะครับ
จ้า ขอบคุณมากนะสู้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  ตรงนี้เขา เข้มแข็งครับเขาก็ช่วยกันดีก็เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว เราต้องแวะไปตามเมืองทมไหมวะ
น่าไปนะ
น่าไปเหรอ น่าไปไหม ตามเมืองทมเขามีอะไรกันตรงนู้นน่าไปไหมหลวงพ่อปกติเขาไปทำอะไรกันตรงนู้น
ก็ไปเที่ยวปราสาท
มีไหว้พระไหมในนั้น
มี
อ๋อ
ข้างในปราสาท
ในปราสาทมีไหว้พระด้วยเหรอ
มี
เหรอ ดีจัง ทำไมไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยไหมดีนะ น่าไปไหมหลวงพ่อ
น่าไปนะ
น่าไปนะ เดินทางกี่นาทีจ้าตรงนี้
จากนี้ไปปราสาทก็ประมาณสัก ไม่เกิน10 นาที
ไม่เกิน10 นาทีเองเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคหลวงพ่อเดี๋ยวผมจัดการให้นะ
โอเค
ขอบคุณมาก
ตามไปเจริญพร
ขอบคุณที่ทักมาโอ้หลวงพ่อขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยหลวงปู่รอดรุ่นแรก
ขอบคุณมากครับหลวงพ่อขอบคุณที่ให้พรขอบคุณที่ให้ของดีครับขอบคุณครับ
ขอปลอดภัยเจริญพรเจริญพร เดินทางปลอดภัยเดินทาง
ขอบคุณครับ ไป เยี่ยม เดี๋ยวผมใส่ไว้เลยเนี่ยนะเนี่ยผมใส่ไว้ที่เสื้อนะ ผมควรไปตามเมืองทมไหมทุกคนถามทุกคนหน่อยสิ ผมควรไปไหม ผมควรไปไหม ไปไหมควรไปไหม
เน็ตมันอาจจะตัดนะครับระหว่างทาง
ควรไหม ไปไหม แล้วมันมีเน็ตเหรอตรงนั้นน่ะกิน
ไม่มีเน็ตครับมีนิดหน่อยครับ
ทุกคนอย่างนี้กดติดตามไว้นะทุกคนกดติดตามไว้แล้วก็ ผม อย่างนี้ ผมจะฝากบอกทุกคนว่า ต้องการยาง เป็นจำนวนมาก
ไม่อ่านทางไป
ต้องการยางเป็นจำนวนมาก นะครับ ผมเนี่ยก็เลยจะฝากทุกคน ช่วยกันแชร์ออกไป เพื่อตามหายางมาทำบังเกอร์อีกหลายจุดไม่ใช่แค่ที่นี่ด้วย นะครับ ขอทุกคนช่วยกันแชร์ออกไป เพื่อให้ถึงคนที่เขามียางเก่าและเอายางมาให้ผมสิ่งที่ ผมอยากได้คือยางตอนนี้แล้วให้เอาไปลงที่ตลาดอตก.กรุงเทพ ตลาดอตก.กรุงเทพนะครับ นะตลาดอตก.กรุงเทพมีคนบอกว่าห่วงไม่อยากให้ไปเลยน่ากลัวโอ้โห FC ที่รักจ๋าผมอยู่ชายแดนทุกวันเลย ผมไปยันฐานของฝั่งผู้ลุกรานมาแล้วครับผมไปยัน โอ้ยเข้าป่าลึกไป20 กิโลไปมาหมดแล้วครับ ทัวร์ที่แบบที่เสี่ยงอันตรายนี่ไปมาหมดแล้ว นะ ขอบคุณมากที่เป็นห่วง แต่อยากให้ไปใช่ป่ะ มีคนบอกอย่าไปนะมีคนบอกไปเอาสรุป อยากให้ไปหรือไม่อยากให้ไปเฮ้ยมีคนส่งของขวัญมาให้ด้วยขอบคุณนะครับ ส่งหัวมังกรมาให้ด้วย ไปใช่ไหม ไปให้ถึงใช่ไหม แวะไปไหว้พระก็แล้วกัน ถือว่าแวะไปไหว้พระก็แล้วกันนะครับ หมอผีจะเจอหมอปลานะครับของไทยปะทะ ของเขมรนะ โอเคไปงั้น กดติดตามไว้นะจ๊ะจะไปแล้วนะตรงไหนของตลาดอตก.มันจะมีตึกครับลงข้างๆได้เลย ลงหรือว่าไปถามที่ตลาดอตก.ก็ได้จะมีที่ drop ยางไว้อยู่เรามาช่วยชาติไปด้วยกันทุกคนวันนี้สิ่งที่เราทำไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งต้องใช้ มันมีให้ใช้มันพร้อมดีกว่าไม่มีเลย นะแล้วผู้ลุกลานมาเราก็พร้อมลุยไม่ใช่ต้องมาพนมมือไหว้นะโอเคทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวไปแล้วเดินทางสัญญาณมันจะตัดกดติดตามไว้ครับบ๊ายบายครับ